อุเบกขานี่บอกว่า ธรรมดาแผ่นดินย่อมวางเฉยต่อสิ่งของที่เขาทิ้งลงมา ทั้งสะอาดบ้างทั้งไม่สะอาดบ้างทั้งสองอย่าง เว้นความยินดียินร้ายแม้ฉันใด ถึงตัวท่านก็จงเป็นดังตาชั่งในสุขและทุกๆเมื่อฉันนั้นเหมือนกัน ถึงฝั่งแห่งอุเบกขาบารมีแล้วก็จะบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณได้ แต่ช่าง เป็นดังแผ่นดินเป็นดังตาชั่งอะนะ แต่ช่างก็เว้นความยินดียินร้ายอย่างที่ว่าไปแล้วใช่ไหมแล้วแต่ช่างอ่ะ เอาของมีค่าไปชั่งมันชั่งให้ไหม เอาของไม่สะอาดไปชั่งมันชั่งให้ไหมมันก็ชั่งมันไม่ปฏิเสธหรอกงั้นทำตัวเป็นตาชั่งกันแล้วกันนะจะได้มีความสุขชีวิตนี้ เนื่องจากวางเฉย อุเบกขานี่ก็มีความสำคัญ เป็นบารมีข้อหนึ่งในบรรดาบารมีทั้งหลาย เพราะไม่มีอุเบกขาท่านบอกว่าอย่างนี้เพราะไม่มีอุเบกขาด้วยความวางเฉยต่อโลกธรรม ความเสียหายที่สัตว์ทั้งหลายทำพึงให้เกิดความ พิการทางจิต เมื่อจิตพิการการสะสมบารมีก็มีไม่ได้ เมื่อจิตยังเกี่ยวข้องอยู่ด้วยเมตตาเว้นอุเบกขาเสียแล้วย่อมมีไม่ได้ เรามีแต่เมตตาแต่เราไม่มีอุเบกขานี่ การสะสมบารมีก็จะชะงักเลย จะไม่เจริญก้าวหน้าต่อไป